วันนี้โครงเหล็กขึ้นโครงเพิ่มอีกหนึ่งหลังครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับ พามาดูงานช่างกำลังขึ้นโครงกันอยู่เลยพอดีนะครับ นี่ตอนนี้ก็ขึ้นโครงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับมีงานออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆสำหรับบ้านในส่วนของบ้านอ่าโครงเหล็กสไตล์โมเดิร์นนะสามหลังฝั่งนู้นก็กำลังทำจะเสร็จแล้วนะ อาทิตย์นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแต่ว่าก็มีลูกค้ามาออเดอร์ไปหมดแล้ว ฝั่งนั้นเราลูกค้าไปทำเป็นในส่วนของรีสอร์ทนะครับ แล้วก็หลังนี้มีลูกค้ามาจองเพิ่มก็ให้ทีมช่างขึ้นเพิ่มแล้ว เพราะว่าอย่างช่างบิ้วช่างโครงเราจะแบ่งกันเป็นเป็นสองออกเป็นสองชุดเนาะขึ้นโครงก็ชุดหนึ่งในส่วนของงานบิ้วงานกระเบื้องก็อีกชุดหนึ่งวันนี้นี่มาดูงานโครงสร้างเริ่มทำกันแล้ว เหล็กที่เราใช้ก็จะเป็นเหล็กกาวาไนท์อย่างนี้เหล็กชุบกาวาไนท์อย่างดีเลยนี่เป็นงานโครงสร้างคร่าวๆนะตอนนี้ช่างก็เริ่มขึ้นในส่วนของตัว หลังคาขึ้นโครงด้านบนแล้วนะนี่ รอยเชื่อมอะไรต่างๆเดี๋ยวทีมช่างก็จะได้แต้มกันสนิมขัดกันสนิมให้นี่งานโครงสร้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่หลังนี้ก็เราจะเดินทางไปที่กาฬสินธุ์นะสำหรับบ้านหลังนี้มีลูกค้ามาจองไว้ตั้งแต่ช่วงของเดือนที่แล้ว แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสามหลังฝั่งนี้ผมเคยพามาชมแล้วแหละ ตอนนั้นแต่ว่างานยังไม่ขนาดนี้ สีนี้จะเป็นสีส้มนะสีส้มนี้ก็มีเจ้าของแล้ว ตอนนี้ช่างก็ ทาสีภายนอกเสร็จเรียบร้อย ภายในทำบิ้วไปแล้วนะภายในกรุเป็นยิปซัมนะครับ แล้วก็กำลังไล่ฉาบกันอยู่ยังไม่ได้ลงสีนะครับ ลงสีภายนอกเสร็จเหลือภายในนะนี่อันนี้ตัวสีส้ม สวยทุกสีเลยนะ นี่ในในช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าใครชอบสีไหน อันนี้มีอันนี้จะลงเป็นสีส้ม สีส้ม สีเทา สีฟ้าฝั่งโน้นนะ ภายนอกก็ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้สีเทาตัวนี้ก็ น่าจะเป็นหลังที่มีความคืบหน้าเยอะสุดเพราะว่าตอนนี้ทีมช่างเริ่มปูกระเบื้องแล้ว กระเบื้องเริ่มเข้าทำงานแล้วนะ หน้าบ้านปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยระเบียงหน้าข้างในช่างก็กำลังไล่ปูกระเบื้องกันอยู่นี่กระเบื้องตัวนี้จะเป็นกระเบื้องตัวสีขาวนะ นี่หลายคนถามว่าพื้นเป็นเป็นอะไรเนาะ พื้นเป็นยังไงก็ข้างล่างจะเป็นแผ่นปูนนะครับ แล้วก็เราจะปูกระเบื้องอันนี้ลายกระเบื้องรถนี้เข้าใหม่ลายกระเบื้องสวยนะดูลายกระเบื้องดูสีขาวๆสะอาดตา นี่ภายใน ภายในก็ สีภายในลงไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วอีกไม่นานหลังนี้ อันนี้เราจะไปส่งน่าจะช่วงของอาทิตย์หน้านี้แล้วนะนี่ หลังนี้เราลงเป็นสีฟ้านี่ลงเป็นสีฟ้าสีทางสีก็กำลังไล่ลงสีอยู่นะ ลงเป็นสีฟ้าค่ะอ่าคาดกับสีเทาสีขาว นี่ สวยงามทุกหลังเลย เอ๊มีหลายหลังให้เลือกมีหลายสีให้เลือกเลย ข้อดีก็คือ ข้อดีของงานเชอร่านี้เป็นโครงเหล็กเชอร่าแบบนี้ข้อดีก็คือเลือกสีได้ โทนสีไหนอยากได้แบบไหน นี่ทางร้านก็มีให้ดูแบบหลายหลายหลายสีเลย บ้านสามคูณหกเมตรหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำทุกอย่างมีให้ครบนะสำหรับบ้านโซนนี้ก็คือระบบไฟใส่ให้ครบเรียบร้อยสุขภัณฑ์ห้องน้ำอะไรมีให้ครบนะ นี่ก็เดี๋ยวยังไงพามาดูเรื่อยๆนะเผื่อมีคนสนใจ เดี๋ยวผมพามาดูว่าถ้ามันเสร็จออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่างเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะทุกอย่างออกมาเรียบร้อยสีเสร็จไฟเสร็จกระใส่กระจกใส่ประตูบ้านมันจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแต่วันนี้ก็งานคร่าวๆประมาณนี้นะฝั่งนู้นขึ้นใหม่ฝั่งนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะหรือว่าถ้าใครสนใจบ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะก็ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะครับบ้านแบบนี้เลยนะครับทุกอย่างแบบนี้ทางร้านเราขายในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับผมหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับ